สวัสดีครับผู้ชมกลับมาพบเช่นเคยนะฮะกับรายการคมชัดลึกอวอร์ดสเปเชียลกับผมฟีรัศนนท์สุวรรณนะฮะที่จะกลับมาอัปเดตงานประกาศรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ 21 ที่กำลังจะเกิดขึ้น โดยที่ไปลุ้นกันนะฮะว่าใครนั้นจะคว้ารางวัลไปบ้าง ทั้งในประเภทยอดเยี่ยมและประเภทยอดนิยมครับแต่ตอนนี้นะครับผมจะพาไปทำความรู้จักอีกหนึ่งรางวัลนะฮะกับรางวัลการแต่งกายส่งเสริมภาพลักษณ์ว่ามีใครนั้นมีชื่อเข้าชิงกันบ้างติดตามกันเลยดีกว่าครับ
สำหรับรางวัลนี้นะฮะจะมอบให้กับคนบันเทิงที่ผลักดันและถ่ายทอดความเป็นไทยผ่านเครื่องแต่งกายและยังเป็นแรงกระตุ้นให้คนในสังคมนั้นได้ตระหนักถึงความทรงคุณค่าของอาภรณ์ภูมิปัญญาที่ส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นมาจนปัจจุบันแม้ค่านิยมจะเปลี่ยนแปลงแต่ยังสามารถปรับเปลี่ยนให้เข้ากับยุคสมัยได้โดยรายชื่อผู้เข้าชิงนั้นประกอบไปด้วยใหม่ดาวิกาโฮเน่ซึ่งไม่ว่าจะปรากฏตัวในงานบุญที่ไหนความสวยงามออร่านั้นแสบตาสุดๆเจี๊ยบพิจิตราเธอเคยมาในชุดไทยสวยฉ่ำตามฉบับสาวสยามเมืองยิ้มที่เพียบพร้อมเรียบร้อยทุกระเบียดนิ้วยายาอุรัสยาเรียกได้ว่าสลัดลุคสาวเฟี้ยวสวมแฟชั่นแบรนด์เนมมาเป็นลุคสาวเรียบร้อยที่งดงามจนใครนั้นต้องร้องว้าวกันเลยทีเดียวนุ่นศิรพันธ์หากใครจำกันได้งานแต่งของนุ่นในปี 2558 จัดออกมาอย่างเรียบง่ายและรักโลกตามคอนเซปต์ Eco Wedding ทุกอย่างสามารถเอาไปใช้ใหม่ได้และไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม บินสิริธรนางสาวไทยปี 2562 และเจ้าของมงกุฎ Miss International 2019 กับชุดประจำชาติของเธอที่สวมใส่ตอนประกวดเป็นชุดไทยศิวาลัยประยุกต์ช่วงรัชกาลที่ 5 ตอนปลายที่ถูกนำไปประยุกต์อย่างสง่างามและสุดท้ายเดียน่าฟีโป้นักแสดงที่ชื่นชอบผ้าไทยเป็นพิเศษเพราะได้รับอิทธิพลมาจากคุณแม่เธอนั้นเป็นลูกสาวร้านผ้าทอชื่อดังในจังหวัดอุดรธานีกับร้านชานเรือนนาคาทำให้เธอนั้นได้ใกล้ชิดและสัมผัสกับผ้าไทยมาตั้งแต่เด็กๆจนตอนนี้กลายเป็นพรีเซนเตอร์หลักของร้านไปเรียบร้อยแล้ว
และไปลุ้นรางวัลพร้อมกันนะฮะทั้งในประเภทยอดนิยมและประเภทยอดเยี่ยมในงานประกาศรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ 21 นะฮะในวันที่ 14 พฤษภาคมนี้นะครับณ ทรูไอคอนฮอลล์ไอคอนสยามครับคนไหนที่ไม่ได้ชมในฮอลล์นะฮะสามารถรับชมออนไลน์ได้ทุกๆแพลตฟอร์มนะครับผมผ่านทาง YouTube แล้วก็ Facebook คมชัดลึกออนไลน์ทั่วโลกครับ และในวันนี้นะฮะก็ต้องขอบคุณไปด้วยกับ BMN ผู้ให้บริการพื้นที่สื่อโฆษณา พื้นที่ค้าปลีก พื้นที่จัดกิจกรรม ภายใต้ระบบรถไฟฟ้า MRT และก็ทางด่วนครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วฮะ บ๊ายบายครับ